กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ผม P.ตามเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Devil May Cry กันอีกแล้วนะครับผมใน part ที่ 4 มั้ง น่าใช่ ต่อจากเมื่อวานเนี่ยน่าจะต่อ เอา15มิถุนายน 6:20
I think we should split into two groups.
ฉันว่าเราควรจะแยกออกไปเป็น 2 กลุ่มนะ
And cover more ground.
กระจายพื้นกันสินะ
Good idea.
เห็นด้วย
Behold my genius.
ดูนี่สิโคตรเฟี้ยวเลยนั่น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 
Cash first.
จ่ายก่อนจ่ายก่อน
All the materials I collected for your little pet projects don't count for anything.
วัตถุดิบ ทั้งหมดฉันก็เป็นคนหามาให้ ยังจะมา คิดตังค์กันอีกเหรอ
My bloody badass work is worth every dime, you know it.
สิ่งประดิษฐ์ของฉันน่ะ โคตร เจ๋งคุ้มค่าสุดสตางค์แน่นอน
Well, your quality control sucks ass, and you know that.
ถึงงานของเธอจะ เกรดต่ำก็ตาย
Or maybe don't let the demon smack you around so much.
ถ้าปล่อยให้โคตรปีศาจกระทืบเล่นดีเหรอ
Whatever.
ช่างมันเถอะน่า
I am truly
อ่านไม่ทันเลยดูยังไงนี่มันก็พรสวรรค์ชัดๆโอ้มันคือศิลปะ
<laughs> it's a work of art.
โอ้ย งั้นดีเจก็เป็นศิลปินหรือเนี่ยก็ใช่ไงเนาะ
Yes, I am.
มีปัญหาหรือไงไอ้ลูกเจี๊ยบ
Questions, little chicken?
<laughs> เป็น พาชราย
My grandma was called the 45 caliber virtuoso,
ยายของฉันอะมีฉายาว่า 4.5 Caliber
legendary gunsmith. I hope to be like her someday, an artist
Virtuoso สักวันฉันต้องเป็นแบบยายให้ได้
and a lethal artisan.
ทั้งศิลปินและช่างทำ อาวุธ
Everything I create is art,
ทุกอย่างที่ฉันสร้าง คือศิลปะไม่ว่าจะเป็นปืน
whether it's a gun or a steel pot.
หรือจะเป็นหม้อตุ๋น
Bird.
อะไรต้มนกกิน <laughs> ว่าต้มนกด้วยนะ
Any more questions?
สงสัยอะไรอีกไหม
Little chickie.
ไอ้ลูกเจี๊ยบ
I'll take my leave now.
ฉันต้องขอตัวก่อนละ
And if I don't see you along the way,
ถ้าหาก ไม่เจอกันระหว่างทาง ไม่ เจอกันระหว่างทาง
I'll see you at the bottom of the Qliphoth.
ก็เจอกันที่ลากไคฟอร์สอ๋อไม่เจอกันถูกแล้ว
Sure.
ได้เลย
What are you gonna do?
แล้วเธอล่ะจะทำยังไงต่อ
I gotta shake the cobwebs out.
ฉันอาจจะ ไปปัดยาก ใหญ่
I'll let you know.
ขำๆคิด แล้วเดี๋ยวบอก
Hey, you got any more questions?
ถ้าอยากถามอะไรอีก ไหม
Better ask it now.
จะถามก็รีบถาม นะ
I can't read mine.
อย่าให้ฉันต้องอ่านใจ
Ooh, well, yeah.
ตามนั้นแหละ ซื้อแขนเลยไม่ซื้อหรอกเก็บเอาตามฉาก เพราะแขนแค่นี้ก็พอใจแล้ว อันนี้ได้เล่นเป็นอะไรอ่ะเนโรเนาะโอเคไปไปกันเลย ได้ซื้อแล้ว โหลดนานจังเอ้ยเชื่อมต่อเครือข่ายด้วย โอ้โคตรเท่เลยวะ
All right, move out.
เอาละไปแล้วนะ โอ้ยโดดโคตรจะสูง นอนแม่งไม่รู้ ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนเลยเลยพี่โคร
So much for teamwork.
โคตรทีเวิร์กเลย <laughs> ไป เอาไว้โหนอันนี้จำได้ นี่ยังจำได้ว่า โอ้ยค้างคาวไพโรเบตไพโรแบท ไพโรแบท โอ้ย ก็ไม่ได้เท่าไหร่แต่เพลงโคตรมันเลยว่ะชอบเพลงว่ะเพลงมันมากเลยตอนสู้เนี่ย
Think I'll handle the closer one first.
ต้องจัดการต้นใกล้ๆนี้ก่อน
Gotta start somewhere.
คงต้องเริ่มจากที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ นั่นแหละที่ที่มองไปก็คือที่นั้น ที่ระหว่างเราสองคน นั้นจะได้ไปเจอกัน เงี้ยว เงี้ยว
Sorry, Nico.
เฮ้ยกดผิด โอ้ย เอ้ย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  โคตรจะมัน เฮ้ยวีกำลังสู้อยู่ อันนั้นน่าจะเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับผมที่แบบมีเกมนี้นะเขาบอกว่าเหมือนมันออนไลน์เมื่อกี้มันมีกำลังเชื่อมต่อเครือข่ายด้วย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโชว์เบิ้ลโชว์ อะไรดีวะ เบิ้ลโชว์ ไป เติมเลือดหน่อย อันนี้รู้สึกจะกลับไปปะ แค่นี้ก็ยิงไม่โดน ลงไปได้ไหมไม่ได้เนาะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะอ๋อ เฮ้ยนี่มัน คืออะไรอ่ะ โอ้คืออะไรอ่ะ Buster Arm โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรละมาเอาของเล็กน้อย เฮ้ยนั่นมันไปเอาไงวะน่ะอยากไปตรงนู้นน่ะ แล้วกลับไงนะชิบหายละ เอาแวะหน่อยไหนๆก็มี Red Off กลับไงอ่ะ เดี๋ยวไปได้เลยปะ เชียบหายแล้วอ๋อ นึกว่าจะไม่มีทางกลับซะแล้วกู ไม่อยากไปอ่ะอยากไปเก็บของก่อนวะ โอเคไปเลยก็ได้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยกดผิดอีกแล้วจะเบิ้ลดาบ อันนี้คือกลับไปใช่ไหม อันนี้คือกลับไป แล้วเราก็ต้องมาตรงนี้ เอ้าเราไม่ไปตรงนู้นได้ไงวะ นั่นน่ะผมอยากไปตรงนู้นว่ะ มันต้องมีอะไรให้ไปให้ได้ดิวะ มันไม่มีทางอ่ะมัน ต้องไปได้ดิ โอ้ ไม่ไปก็ได้ ไปนี้ดีกว่า เฮ้ย วิวโคตรจะสวย วิวโคตรนี่เหรอไคฟอส
So this Qliphoth.
ช่างแม่งสิ
Screw it. We're taking this fucking thing down.
ฉันจะโคตร แม่งลงเลย ไปได้ไหมอันนี้มันต้องไปได้ดินี่ไง วิผมว่ามันต้องไปได้มันไม่ใช่แบบว่าทางเดียวแน่นอนแหละ นี่ไงมีอาร์มให้ด้วยเอามาก่อน งกโอ้ยตกใจหมดเอ้ยตรงนี้ผมไม่เคยมา ชาร์จก่อน โอเค โอ้ย เลดออฟเอาให้หมด มันต้องมีทางไปทางนู้นนี่เนาะจริงปะ มันไม่มีทางหรอกที่แบบว่าเอ้ย ต้องไปได้แหละ ไม่มีทางหรอวะ นอกทางนอกลู่แบบ ลงได้ไหม ไม่ได้ฉาก ไม่ไปก็ได้เชื่อ เสียใจจัง ไป วู้ เฮ้ยกดผิด ดูดิตรงนั้นยังมีเลนออฟเลยอ่ะแล้วไปไงอ่ะ แล้วกลับไม่ได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ กลับไม่ได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ ถ้าสมมติเราเหยียบจุดนี้มันมีจุดอื่นเปล่าวะ ไม่มีเว้ยโอเค
Oh, great. Now the roots are in my way.
ต้องบิดดาบใหม่เลย เมื่อกี้เห็น ไม่ได้แดก อย่ามาซ่อน มันต้องเท่
These roots have to be coming from somewhere.
ลากนี้จะงอกมาจากไหนเสียแข่งแน่ๆเลยก็ลอกมาจากปีศอะไรวะโลกปีศาจยังไงล่ะ อุ้ย เลดออฟ เลดออฟโอเค อุ้ย โอ้ย เอาใหม่ เฮ้ยคนจะฟันแบบไอ้นี่ จะเก็บชาร์จโหย โอ้โหงอกจากไหนนะต้องสร้างอีกที่นึงถึงจะเข้าไปได้มุดไปไม่ได้หรอ มุดไปไม่ได้หรอวะ ควันอะไรวะเนี่ย โอ้เออ หมดยัง เพลงมันยังมีอยู่เลยแต่น่าจะหมดละ โอเคเราล็อกบ้านจะไปทางนี้ จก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 เฮ้ยอะไรอะ ทอมบอย ไม่เป็นไร โอเจอร์ไปก่อนก็ได้ แขน original น่าจะมีเรื่องแหละดูจากสภาพ ห้องโถงใหญ่ขนาดนี้ โอเคเราสามารถออกจากทางนี้ได้เลยมั้ง แต่ดูจากสภาพน่าจะมีเรื่องก่อนอะ เอ้ยพี่ดาบ เฮ้ย one two three four โอ้ย เฮ้ยเกะกะเว้ย โคตรจะมัน โอเค ไปดีกว่า
Bingo.
มีให้สลิงอย่างนี้ มองไปที่รูนั้นก็คือไปตรงนั้นแหละ ไม่ได้อะรู้สึกต้องยิงก่อนมั้ง ไม่ยาก ไม่ยากแต่มีคัตซีน รูปอยู่ดีก็เบี้ยวนี่ไง ผีพี่เอก <laughs> ใช่เลยผีพี่เอก ไม่ชอบเลยมันวินวอล์กมั้งรู้สึก วินวอล์กพอมึงมีกันไกลด้วย มาตัวเดียวไม่ว่าหรอกแต่อย่ามาหลายตัวนะกูกลัว เดสคิปสัน โอ้ย เนี่ยแล้วมันก็หลบตามกำแพงได้ไง นั่นแหละคือประเด็นหลัก ก็คือ ลอกไปตรงนั้นใช่ไหมล่ะ ก็ได้
You want me to follow you?
มาดิ
No way, ass.
แกฉัน ตามแกไปกันเหรอ
You bring that shit to me.
ไม่หรอกไอเวน โอ้ยเสียคอมโบหมดเลย โอ้ยโอ้ยมาทีละตัวไม่ได้หรอวะ มาทีละตัวไม่ได้ ต้องมาหลายๆตัว เฮ้ย แขนเดี๋ยวแขนพัง มีแขนดรอปตรงนั้น โดนตีไปทีหนึ่งเก็บเลือด มีอะไรไหม ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง นี่ฟันแผ่นหนังสือ พัง มันมีอะไรแน่ๆ ไม่รู้พังเล่นหมดอะแต่ไปดีกว่าที่อีกที เฮ้ยโช บนชั้นนี้น่าจะมี อะไร เป็นอย่างแน่แท้ น่าน มีเลดออฟ ขอสำรวจแป๊บ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ แขนแต่แขนเต็ม แขนเต็มเข็มแตน เฮ้ย ไม่เอาก็ได้วะ เสียเวลา เสียเวลา รีบไปดีกว่าเฮ้ยชุบเดี๋ยวคลิปยาว เฮ้ยยอ มีแวะเลดออฟด้วย นิดนึงก็เอา มี50,000แล้วว่ะ โอ้ย โอ้ย ตกใจ ตกใจ ต้องไปทางไหนวะ โอเค รู้เรื่อง
Without strength, I can't protect anything.
โอ้ยมาแข่งเราจะบล็อกอะไรไม่ ได้
You know that.
รู้แล้วน่ะ โอเค ไป โอ้โห ที่โล่งแบบนี้ โอ้โห ไปดิครับ ไม่ให้อัพสกิลแต่บาปั๊บโล่งเลยละกัน เฮ้ย อะไรข้างหลัง โอ้โห มาเป็นตัวเลย เอาจริงตัวนี้แหละที่ผมเกลียดเกลียด เพราะมันบินอยู่ตลอดเวลา สู้ยากยาก
What? No chit-chat or monologue?
อะไร
Just getting right to the point, huh?
ไม่โม้เปิดตัวเหรอ เน้นแต่เนื้อเลย ไม่โม้ โอ้โห ไม่มีหน้า ไม่มีตา มีแต่ปากกับจมูก
This demon. Something different about it.
โอ้ย
Hey, don't you need those?
โอ้ย จะพูดอะไรวะ โน อะไรวะ โน โน อะไรวะ หมดยัง โอ้ย อย่ายิงเยอะ โอ้ยอะไรมันเยอะแยะจังวะ มา กูบิดดาบเด็กแว้นรอแล้วเว้ย โอ้ย เฉย บิดดาบเด็กแว้นรอแล้วเว้ยมาดิ ขั้น3ยังโอเคมา เฮ้ยจุ๊บ มาดิเฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห บิดไปฟันได้รอบเดียว โอ้ยจุ๊บ เอ้ยโดนเข้าไปโดนเลยวะเนี่ย โอ้ย ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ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  ทำอะไรวะลืมแล้วทำไรทำไรเฮ้ย อยู่ไหนวะ
This doesn't look good.
เอ้ยมันดูไม่ดีเลยฉันต้องหยุดเธอ
Stop her.
เออ เอ้ย นี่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  มันไม่เล็งเป้าอ่ะ โอ้ยโอ้ยเกือบโดน โอ้ยโดน <laughs> โดนไม่ใช่เกือบโดนโดน อะไรวะ เฮ้ยไม่รำคาญ เสียงแกจริง
So annoying. How about I shut you up?
เดี๋ยวหุบปากให้ เจอกระสุน Devil Trigger มาหน่อย เอาไปกิน มันไม่โดน damage ไม่เป็นไรเข้าไปฟันให้โหยิงไม่โดน damage เอ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยมีแหลกเล็กน้อยแต่กูเท่ไม่เป็นไร เป้าผ่ากลางใจไม่ใช่กลางใจผ่ากลางอก เลือดสีฟ้า เลือดข้นคนจางนี่ว่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ทริชป่ะวะ ใช่ป่ะ อาจจะใช่แต่ว่า ขอบคุณมากที่อย่า ขอบคุณครับที่มีเมือกเซ็นเซอร์ ให้
Dante's friend.
เพื่อนดันเต้นี่อ๋อเลดี้นั่นเลดี้
It's Lady.
มาตอนไหนวะเนี่ย
You know her?
From my gunsmith days.
ไม่รู้จักเหรอ สมัยเป็นช่างทำปืนอะ
I
What?
อะไร
can't believe you do this to Kyrie. I'm gonna have to tell her, man.
ทำอย่างนี้กับคิเรตได้ไงเนี่ยฉันฟ้องเธอแน่โอ้โหมึงมาเพื่อเก็บ
I'm joking.
ล้อเล่นนะล้อเล่น
Hey, loosen up your jockstrap.
เฮ้ย น่าเสียเลยนะ
Ha ha.
Don't do anything I wouldn't do.
<laughs> อย่าหือไปเลยกับพี่น้อง อย่าหือกับพี่นะน้องโอ้โหมึงมาเก็บแค่เศษกูสู้ตั้งนานไอชิบหายมาตอนไหนเนี่ยมึงเนี่ย
Yeah. Kyrie would kill me right now.
ขี้เหร่เอาฉันตายแน่ๆ โอ้โหไม่เอาตายหรอกถ้าไม่รู้นะ <laughs> โอ้จบแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปแบบตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ part ที่ 4ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเย้